ทัวร์ลงโขยงใหญ่ กานต์สงสารทอยทอย โดนแซะกลับเดือด โพสต์แบบนี้โดนละ โพสต์แบบนี้โดนเละ สืบเนื่องจากกรณีนายธนภัทร ชนะกุลพิสาร หรือที่รู้จักกันในชื่อทอยทอย อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นักแสดงซีรีส์ชื่อดัง ใช้อาวุธมีดแทงแฟนสาว นางสาวชัชสลัน สุวรรณกิจ หรือพิมพ์อายุ ยี่สิบห้า ปี เสียชีวิตในบ้านพักย่านถนนเลียบคลองสองแขวงบางชัน ล่าสุดถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี ศาลคัดค้านการประกันตัว จากที่ทราบกันว่า เอมมี่ อมรวรรณ หรือเอมมี่ แม็กซิม และนางสาววิภากรสุขพิมาย ภริยาเสกโลโซ เดินทางเข้าเยี่ยมทอยทอย ล่าสุดกานต์วิภากร โพสต์ภาพทอยทอยขณะอยู่ในรถกรงขัง พร้อมระบุข้อความว่า แสนทรมานอิสระมีค่ายิ่งกว่าสิ่งใด ออกจากกรงได้เพียงนิ้วมือ ร้องไห้ตาแดง นี่แหละเด็กน้อยธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลย เงินผู้ใหญ่คอย support ก็ต้องไปเรือนจำ อดทนนะน้องคิดดี เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น พักผ่อนนะ เดี๋ยวก็มีคนเมตตาค่ะ สงสารจริงๆเว้ย งานนี้ชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กระหน่ำ เรียกว่าทัวร์ลงก็ว่าได้ ตั้งแซะแรงว่าเดี๋ยวเอาอะไรไปสงสาร ถ้ามันแทงลูกคุณ คุณยังจะสงสารป่านเนี้ย ช่วยมีสติหน่อยค่ะ ให้มันมาแทงพ่อมึงมั่ง กูจะดูน้ำหน้ามึงว่าจะสงสารมันอยู่ไหม อีดอกนะจ๊ะ สมควรแล้วครับ ฆ่าคนตายมันยิ่งกว่าสัตว์ เขาฆ่าคนค่ะ สิ่งที่ต้องปลูกฝังเด็กสมัยนี้คือ การมีคุณธรรม รู้จักชอบชั่วดี มีสติ ไม่ใช่ทำตามแค่อารมณ์ ไม่งั้นสังคมจะแย่ไปหมดค่ะ ไหวไหมเนี่ย สงสารฆาตกร สติค่ะ เขาฆ่าคนค่ะ เขาฆ่าคนนะคะ บางก็บอกว่า สิ่งที่คุณกานต์คิดมากมันมีจริงๆค่ะ ไม่โลกสวยในโซเชียลนะคะ ร้อยพ่อพันแม่ค่ะ ทะเลาะกันดีกันอยู่ด้วยกันประสาทแดก หึงหวงตามกันประชดประชันเป็นบ้า และกรณีนี้ข่าวก็บอกอยู่ถ้าฟังตำรวจดีๆ คือไม่ได้แทง ยี่สิบ แผล แบบให้ตายคือ หนึ่งถึงสอง จุด นอกนั้นแผลเล็กไม่ถึงกับต้องตาย โทสะล้วนๆค่ะเรื่องนี้ ส่วนตัวไม่เข้าข้างทอยนะคะ แต่วิจารณ์ตามที่อ่านสื่อวิเคราะห์จากสังคมจริงและนั่นแหละค่ะ ไม่ได้อยากพูดถึงผู้ตายว่าเป็นคนยังไง ในแบบที่สื่อออกมาในโซเชียลของเขานะคะ เมื่อคืนดูข่าวน่าสงสารน้องทอยเหมือนกันค่ะ ถึงเขาจะผิดคนล้มอย่าข้ามค่ะ ไม่ชอบเขาก็มองผ่านๆไป จะได้ไม่มีเวรกรรมวาจาต่อกัน